ท่าไม้ตายสองข้อนี้นำไปใช้นะคะ จะทำให้เขาคิดถึงคุณเสมอ มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย แสดงความห่วงใยในช่วงเวลาที่เขาลำบากนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เราจะวัดกันเลยว่าคนที่รักเราจริงๆ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราจริงๆ ชอบเราจริงๆเนี่ย จะไม่ทิ้งเราเวลาที่เราลำบาก หรือเราเสี่ยงอยู่ในเหตุที่มันอันตราย เขาจะคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับเรา แต่พอเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วเขาทราบข่าวนะคะ เขาจะโทรติดต่อคุณทันที สอบถามหาคุณทันทีเลยนะคะ อันนี้คือการแสดงถึงช่วงเวลาที่ห่วงใย หรือช่วงเวลาที่เขาลำบาก ซึ่งในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวถูกไหมคะ หลายคนเลิกกับแฟน ก็เพราะว่า รู้เลยนะว่าคนนั้นไม่ได้ห่วงใยเราจริงๆ คนนั้นแค่คบกับเราแบบผิวเผิน ไม่ได้แบบลงลึกขนาดนั้นนะคะ ก็คือวัดกันได้เลยนะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ข้อที่สองคือส่งข้อความที่อบอุ่นนะคะ ส่งข้อความแสดงถึงความคิดถึง ใช้คำพูดให้กำลังใจ เสริม motivation ให้กับเขา ทำให้เขารู้สึกดีนะคะ คนเราอ่ะมันต้องการแค่นี้จริงๆ โอเคไหม ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดติดตามให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลามีคลิปดีๆมาคุณจะไม่พลาด โอเคไหม